จากติดตั้งแก๊สให้ลูกค้าเสร็จภายในนะคะ เราก็จะมาเขียนเนี่ยสติกเกอร์เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ มาเขียนกันเลยค่ะ มีชื่อนะคะ ก็ใส่ชื่อแฟนเข้าไปแมทธิวนะคะ โอเคแมทธิวนะคะ แล้วก็ใส่รหัสด้วยนะคะ โค้ดตรงนี้นะคะ โค้ดตรงนี้ แล้วก็ใส่วันที่ด้วยนะคะ ปีพศให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เดือนอะไรนะ เดือนสิบเอ็ด วันนี้วันที่สี่ เดือนสิบเอ็ด ความภาคภูมิใจคือเรายิ่งไปติดเยอะเท่าไหร่นะคะ ลูกค้ายิ่งรู้จักเรามากเท่านั้น ทำงานเสร็จแก๊สมีปัญหาข้างบ้านเพื่อนบ้านเขาต้องการทำแก๊สนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นเตาผิงอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ telephone number everything นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ติดเยอะเท่าไหร่ทั่วเมืองเลยนะคะ คนก็ใช้บริการเรามากเท่านั้น ก็จะได้งาน ได้งานเยอะๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เยี่ยมค่ะ thank you ค่ะ bye.